สกอร์เสิร์ฟนะ
อันนี้มันจัดตั้งห่างไหมไม่ได้เกี่ยวอย่างไรการยี่เขาไหม ผมจัดตั้งห่างไหมผมจัดเดือนสองเที่ยวเดียว
0-0
อย่าบอกแน่นี่แม่อย่าบอกแน่
ตะกร้อออกครับ แต้มแรกเป็นของบอลสุวรรณนะครับแต้มแรกเป็นของบอลสุวรรณนะครับ
แต่ว่าวันที่16นี่คือว่าจัดอยู่ว่าแท้ละแต่ว่าเงินวันนี่บอกอีกทีนึงมันเป็นรายการของเขาไหมจุดจัดอยู่ครับประมาณนาใหญ่ครับไหม
1-0
นาใหญ่ครับคือวันที่ 28
แต่ก็ดีครับ เป็นแต้มของบอลสุวรรณครับ 2-0 ครับ สวัสดีครับเจมส์ครับผมจังพอกันครับ
1-0
นะครับขอบคุณนะครับ แอดมินเจมส์นะครับ วันนี้
2-0
นอกจากจะมา ร่วมแข่งขันแล้วนะครับก็ยังมาถ่ายทอดสดให้กับพี่น้องทั่วประเทศนะครับได้รับชมนะครับ
ลูกออกครับ เป็น3-0ครับ
รางวัลชนะเลิศ
3-2 นะฮะ
มือนี้แค่ 2,000 ครับ 2,000 แต่ว่ามีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันเยอะมากครับ25 ทีมนะครับ
3-0
โอ้ยเปิดตาเล่นเองโอ้
เป็น0-0นะครับผม
รางวัลชนะเลิศได้จาก
1-3 นะฮะ
ชนะเลิศ 2,000 นะครับ
1-3
ฝาก เสียแม็กนะครับ
1-3
รอบหน้านะครับรายการหน้านะครับเดี๋ยวสิรบกวนนะครับสปอนเซอร์ นะครับ ตามกำลังศรัทธาครับ รายการหน้าครับเดี๋ยวสิส่งข่าวครับ เพื่ออยากเป็นสปอนเซอร์นะครับเป็นทุนให้กับน้องๆนะครับเยาวชนบ้านนาของเฮานะครับได้จัดตะกร้อรายการดีๆนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับให้นักกีฬาเซปักตะกร้อได้มาโชว์ฝีไม้ลายมือครับ
สวัสดีครับ
ลูกนี้ปอนจตุเตดีครับ
0-2ครับ เป็น 2-4นะครับ
หายไปเลย นะครับ
2-4นะฮะ
โอเคครับกลับมาดูเกมการแข่งขันกันต่อครับ
ไลน์แมนช่วยกันดูนะครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะ 2
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ออยสุวรรณลูกนี้เตะหายครับ
ดีมากครับ เป็น2ครับเป็น 5-2 นะครับ
คู่นี้นะครับ คู่นี้นะครับตามมุมมองของ
5-2นะ
คนภาคนะครับตามคนมองของผมตามมุมมองของผมนะครับคู่นี้วัดกันที่ตัวคุมนะครับวัดกันที่ตัวคุมนะครับ
5-2
เพราะว่า ตัวทำไม่ต่างกันครับคู่นี้
แต่ดีนะครับผมส่งต่อนะฮะเป็น6-2นะครับ
ตัวทำไม่ต่างกันครับ
6-2ฮะเป็นบอลสุวรรณได้นะครับ
จัดตลอดเลยบอกครับจัดตลอดครับจัดตลอดครับนี่เดือนนี้เทือที่2แล้วครับ
6-2
เดือนนี้เทือที่2แล้ว
เตะบัตร
เทือที่แล้วเป็น
สกอร์เสียนะฮะ เป็น 3-6 นะฮะ
แอดมินเจมครับแอดมินเจมกับเฉิดสั้นแบ็คครับได้แชมป์ครับ
3-6นะครับ 3-6
เทือที่แล้ว2 อาทิตย์ก่อนครับ
ปล่อยพ้นท่านนี่คือ
ดีใจน้ำครับสีติดเตอร์อายุอ้อมน้อยบ่ได้ไปบ้านหลายปีเห็นแบบนี้ดีใจน้ำได้ยินข่าวมีแต่เรื่องยาเสพติดกับหน้าใหญ่
นะครับผม สกอร์ได้แต้มนะครับผมเป็น 4-6 นะเป็น 4-6 นะครับผม 4-6นะฮะ
หน้าหน่อยตีกันตอนนี้
อ่านได้แต้มไปต่อ
ก็
4-6
กำลังครับกำลังครับกำลังสร้างเด็กหน่อยน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ขึ้นมาครับ
เป็นเปลี่ยนส่งนะฮะ
นะครับดึงออกจาก
เป็น7
อบายมุขดึงออกจากสิ่งบ่ดีโซแนวครับให้มาซอยกันครับ
เป็น 7-4นะฮะ เป็นส่งครับผม
นี่มีแต่น้องๆเยาวชนนะครับร่วมกันจัดครับบ่มี
7-4
ผู้หลักผู้ใหญ่มาซอย
เปิดเอาเข้าไป
ก็ผมก็เป็นแกนนำในส่วนหนึ่งครับ แล้วก็น้องๆเขาจัดครับ
จับได้ดีส่งต่อนะเป็นบอลสบอลได้ครับผมเป็น 8-4 นะฮะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ จัดตลอดครับจัดตลอดครับ รายการใหญ่นะครับปลายเดือนกุมภาครับ
เป็น 8-4นะครับผม
รายการใหญ่ปลายเดือนกุมภาครับ
8-4 มาจัดไป
มี นักเซปักตะกร้อ ชื่อดังๆมาแข่งแน่นอนครับ
โอ้โหเป็นเสียไปสูงฮะ
บอลจตุเตะลูกนี้หายไปครับ
เป็น 5-8นะครับผม มาเติมกำลังไล่มานะฮะเป็น5-8ครับผมเป็น5-8ครับ 5รอตะวันนิดนึงฮะ
สกอร์5-8ครับ บอลสุวรรณ
ผู้ใดในตะกอเห็นเนาะแบบนี้
นำ สกเอนะครับ
มาแล้วครับ
สกเอ
เป็น5-8 5-8ครับ
ปอนจตุ
เสร็จเลย
เสิร์ฟมาลูกนี้ครับยังไง
โอ้โห
เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เป็นแต้มเสียนะฮะเป็น
ไม่ข้ามครับเป็นแต้มของบอลสุวรรณนะครับ
9-5นะฮะ
9-5ครับ
9-5
สวัสดีนะครับ107ผู้ชมนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ
นี่ครับ
ลูกนี้ตีหัว เหลี่ยมดีครับลูกนี้
เป็น6-9เป็นเสียเป็นส่งครับผมเป็น 6
ตามมาห่างๆครับ 6-9
6 9
ปอนจตุครับ ข้ามมาลูกนี้บอลสุวรรณยก1 2ออยสุวรรณอ้าว ลูกนี้ติดเกี่ยวฮะแต่ว่า ลูกแรงออกหลังครับเป็นแต้มของบอลสุวรรณครับ
มา คราวนี้เป็น0นะ มีแต้มต่อนะ0 6 0 6
เฮ้ย
โอ้โห
ฮะ
เกียร์ศูนย์นะ
ตลอด
เปลี่ยนศูนย์นะครับผม
มานี่มานี่มา
เป็น 7-0นะ
มานี่มานี่
7-0
เอ้ยแอดมิน300
เอา
ฮะ
ครับผมเปลี่ยนศูนย์นะ11-7แล้วนะครับผม11-7นะ
เออ
แต้มยังมา11-7
ตัวคุ้มเมาแห้งอะเนาะนี่เตะไปใส่
โอ้โหครับผมถือ
ปอนจตุเตะโอ้โห
เป็นลูกสวยงามนะเป็น8นะครับผม
เตะหนักเตะแรงชัดเจนทุกลูกครับ
8-11 นะ 8-11โอ้จะมีแล้วเอา9-11นะฮะ มาคราวนี้แต้มต่อนะ ไล่กันมานะ9-11เสร็จต่อครับ9-11
ติดตามเนี่ย ช่องน้ำเด็กช่องนี่ช่องยูทูบ
เป็นออกนะฮะ
แต่ก็ออกครับ
เป็น 12-9นะครับผมเสียเปรียบสูงนะครับ
แชร์ด้วย เดี๋ยวไปดูไปเบิ่ง
12-9
เช่าน้องเข้าอยู่แอดมินรีชาร์ปคนรักตะกร้อ
โอ้โหนะ
เตะ
ไล่กันมาติดๆนะฮะมา
เสียงดังฟังชัดครับ
เป็น
ดังไปถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไหมครับ
10-12 นะครับ
ลูกเตะของปอนจตุครับเตะแรง
ฝั่งนี้นะ 10-12ครับ ดูมือด้วยนะดูมือกับงานด้วย10-12นะครับ ไลแมนช่วยกันดูนะฮะฝั่งสองข้างนะฮะ10-12มาจะไป มาไล่กันไปครับ11-12นะฮะแต้มไล่กันมาแล้วครับ11-12ครับจัดไป
แต้ม11-12ครับ
ไล่ไปแต้มมา โอ้โห ครับผมเป็น13นะฮะเอาเตะสูงแล้วครับผม13-12นะครับ มา เตะสูงนะครับ13-12นะฮะ
ตะกร้อแต้ม
มา
13-11ครับสูสีครับ10สูสี
เนี่ย 13-11ครับผม
สูสีครับ
เอาจัดไป
คู่นี้ครับออกไหนก็ได้ครับเหมือนโยนเหรียญครับ
โอ้ยลังเทียนแล้ว13-11นะฮะ ว่าแล้ว นะ
สูสีครับ
เอา
เต้ดีครับ
12-13นะ
ของปอนครบเครื่องครับ
เตะสดครับผม มา
ลูกแก้ไขลูกสั้นลูกยาวครับ
บอลสวรรค์มาว่าไง
ลูกหนักลูกเบามีหมดครับครบเครื่องครับ
12-13 ครับ
บอลแต้มเลยนอกไว้งามกันไหนบอล
เอาทำไงดีอ่ะคราวนี้สกเอาเราตามมาติดๆให้มา13-13ครับ13 นะ 13 ต้องหายครับ
อยู่ไม่ได้แล้วครับบอลสุวรรณครับ
แป๊บนึงขอเวลานอกฮะมาใครจะเปลี่ยนตัวนะฮะ
บอลสุวรรณนะครับ โดยโค้ชอันสุวรรณครับอยู่ไม่ได้ครับต้องขอเวลานอกแล้วครับ
ครับผม รายการช่วยกันดูนะฮะไม่ใช่ว่าโกงกันมันรอบลึกแล้วฮะ
12 11-7 11
บอกอันนี้13พอกันนะ พุ่ง
แต้มเท่าไรครับแต้ม
โอเค 13 13 ต้อง13
เอาไปเอาได้ลงเหนือก่อน
มาฝั่งนี้ขอเวลานอกนะฮะ13-13นะครับผม ช่วยกันดูนะ สกอร์มาฮะ14-13 นะ
ความได้เปรียบกลับไปอยู่ฝั่ง
เซ็ตพอยนะครับผม สก
สกเอแล้วนะครับตอนนี้
อนำนะครับ 14-13ครับ
ขึ้นแท่นไปเลยครับ
14-13ครับ
คู่นี้อย่างที่บอกครับ วัดกันที่ตัวทำครับ ตัวคุมไม่ต่างกันครับตัวคุมไม่ต่างกัน โอ้โหมีดวงครับ
สกชนะ สกชนะนะครับผม
มีดวงครับมีดวง
15-13นะครับ เป็นฝั่งสกนะได้แต้มแล้วแล้วก็ชนะไปเลยนะในเซตนั้นนะครับ ว่ากันไปฮะติดต่อไปนะครับผม มีเปลี่ยนแดนนะฮะเปลี่ยนแดนนิดนึงนะครับผม
สุดยอดสุดยอด
เซตแรกครับเป็นสกเอครับเอาชนะบอลสุวรรณไปได้ด้วยสกอร์15-13นะครับโอ้สูสีครับคู่นี้แลกกันมันทุกเม็ดครับ
มาโควิดมันยังไม่รู้
สวัสดีนะครับสวัสดี89 90 คนชมนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินรีชาร์ปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับท่านอยู่กับแอดมินเฉพาะกิจนะครับครูภูมินายใหญ่ไก่ชนครับ
เฮ้ยก็ได้อีกอ่ะ เทลง ได้ก็ดีครับ ขึ้นมาอย่างจานว่าคือดี
เซตที่2ครับนักกีฬาทั้ง2ทีมพร้อมแต้ม 0-0 ครับ
เยี่ยมเยี่ยมฟัน เสือบีเปิดดีป่ะเนี่ย
สกอร์นำ 1-0 นะ
1-0 ครับสกเอนำครับ ตะกร้อดีครับเป็นแต้มของสกเอครับ
1-1ครับ 1-1 ฮะ
ไปอยู่
มา
มาล็อกเฮ้ยล็อกเฮ้ยแต่ว่าแต่ไม่ล็อกเฮ้ย
1
1ยังไงล่ะ เดี๋ยวมาเลยมาเลยมาหนี มาหนี
ตะกร้อดีครับ
เป็นแต้มดีของสกนะเป็น 2-1 นะครับ
สกเอเป็นชุดใหญ่ของทีมบ้านนาไม่มีอีกทีมหนึ่งครับสกบีครับสกบีครับอีกทีมหนึ่งครับ อันสุวรรณกับเชิดซันแบ็กครับ
1
เป็นทีมของ ผู้จัดครับอีกทีมหนึ่ง เตะดีครับ
เป็นแต้มดีนะฮะ
เตะดีครับ
สกนำ 3-1 นะ 3-1ครับ เราแดนช่วยกันดูนะครับสองฝั่งนะครับผม 3-1 นะฮะ
ซ้อมบ่อยๆนะขยันซ้อมครับ ขณะผมจะทำไม่ได้นะครับ
แต่ก็ออกครับ
แต้มดีนะของสกนะเป็น4-1 4-1นะครับ 4-1
แต้ม 4-1 ครับ เป็นแต้มของ
เป็นนะ เป็นไอ้บ้างนะเป็น2-4นะครับผม2-4นะ
เป็นแต้มของ บอลสุวรรณครับ 2-4 ครับขยับเข้ามาครับสูสีครับ
2-4 บอลสุวรรณส่งนะฮะ
ยังไงต้องสูสีแน่ครับตะกร้อคู่นี้ครับไม่มีใครนอนครับ
เป็นแต้มดีนะ ครับผมเป็นแต้มดีของสกนะฮะเป็น 5-2 นะครับผม
เพียได้จานเลยเพียได้จานเลย นะครับ เพียได้จานเลยมึงนี่
5-2นะครับ
เพื่อนตัว
5-2ช่วยกันดูนะครับผมไลน์แมนช่วยกันด้วยครับ
คู่เนาะ คู่เนาะ คู่เรียนเนาะ
5-2
ไปครับ 5-2 ครับ
นี่มานี่มานี่ มานี่ นี่มาไว้มา นี่มานี่
นี่เอาบอลเตียวหรอ
เป็นแต้มดีนะ เป็น6-2 นะ
เพียได้จานเลยมึงนี่
เป็นแต้มดีของฝั่งสกนะครับผม
เพียได้จานเลยผมเพียได้จานหมดรถ
ตะกร้อครับผม6-2ครับเสร็จแล้วครับ
เรียน
เป็นแต้มดีของฝั่งสกนะฮะเป็น7-2นะฮะ
ตะกร้อเริ่มแต้มเริ่มไหลครับ
7-2
ฝัดหนักครับหนักจริงครับ
7-2ครับ
หนักจริงครับ ปอนจตุครับ เตะแรงจริงๆครับ
โอ้โหเป็นแต้มเสียนะฮะเป็น3-7นะฮะครับผม
มา
ก็เสียนะ3-7
มา ไปแล้ว
โอ้โหเป็นเสียประสงค์ครับผม เป็น8-3 นะครับผม
เพียเลยเหรอเพียเลยเหรอเพียเลยเพียเลย เพียเลยพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็อยู่
เป็นแต้มดีของฝั่งสกนะฮะ
มันมีมารยาทอยู่นี่เราไม่ได้ไปด่าใครนี่
8-3
เราก็ต้องหมอบไปดิเราไม่ได้ต้องหมอบ
เป็นแต้มดีนะฮะเป็น9-3นะครับผม
ใจบริเราเสียงมา
ได้แต้มต่อนะครับผมเป็น 9-3นะครับ
เสียงมูเลยแต่เตรียมยังมูเลยผมไม่ใจ
สกอร์9-3
ขอค่ามัน100เดียวเร็วพี่ เตะบอลเตะแขกปังเข้าไป
เป็นแต้มดีของ สกนะฮะ เป็น 0นะฮะ
อาจารย์โอกาสนี้เลยอาจารย์ ผมอยากอาจารย์แค่คนเดียว
10-3 นะครับผมเป็นแต้มดีของฝั่งสกนะฮะ
มาหนี
มาต่อกันต่อนะครับผม
อาจารย์เขาเนาะเขาตีกันเขาตีไปกันเนาะอาจารย์เขาสอนมาเนาะ
10-3
อาจารย์เนาะเขาสอนมาเนาะวันนี้
ยอมภาพชัดเจนมากครับผม
ก็เมียอาจารย์เนี่ยอาจารย์เขาเลย
โอ้โหเป็น4-10นะฮะเป็นมีแต้มดีมากครับเป็นส่งครับเป็น4-10นะครับ ของบอลสบอลนะฮะ เป็น4-10ครับ4-10
มานี้ต้องให้ยังไงดี มาลูก มานี้ มานี้
โอ้โห ครับผมเป็น11-4นะฮะ
มานี้
ไปดีนะ11-7โอ้โหเป็นแต้มเสียนะ มาเป็น5-11นะครับผมไล่กันมานะครับ5-11
พ่อบอกอีกวะ
โอ้โห
กินอะไรรถไม่ยังโดดบ่ขึ้น ไปไอไปตัวเต็มไงแล้วไอ
12-5 นะเป็นส่งครับผมเป็นฝั่งสกครับผม12-5
แต้ม 12-5 ครับ ถือว่าขาดกับเซตนี้ครับ เหนือความคาดหมายครับ
เป็นแต้มดีของฝั่งสกนะฮะ ส่งต่อให้กับผมเป็น13-5นะครับ เป็นแต้มดีนะ13-5นะครับผม13-5
เกี่ยว
เป็นแต้มดีของฝั่งสกนะเป็น14-5มีลูกหนึ่งนะมีเซตพอยต์ด้วยครับผมตั้งได้เป็นได้ 14-5ครับ เย็นครับ
โอเคครับ
เป็นไงนะครับผม
เป็นฝ่ายสกเอนะครับ ทีมของผู้จัดนะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับ
สลับคู่ต่อไปก็เตรียมตัวเลยนะครับผม
ด้วยสกอร์ 2-0 เซตครับ ทีมต่อไปนะครับ
ตอนนี้ผม